ใครที่กำลังมองหาเครื่องตัดหญ้าไว้ใช้สำหรับตัดหญ้าหน้าบ้าน ข้างบ้าน หลังบ้าน หญ้าสวน หญ้านา แนะนำเครื่องตัดหญ้าไร้สายแบตเตอรี่ตัวนี้เลยนะคะ เราใช้แล้วคือชอบมากๆ เขาจะมีชุดแบตเตอรี่มาให้เลือก สอง ขนาด คือขนาด สี่ แอมป์กับ หก แอมป์ เป็นแบบชุด หนึ่ง ก้อน และชุด สอง ก้อน เลือกได้ตามที่เราต้องการเลย ส่วนตัวนี้เราจัดมาชุดใหญ่สุดเลย คือ หก แอมป์ สอง ก้อน ในกล่องเขาก็จะมีอุปกรณ์มาให้ครบเลยก็จะมีตัวเครื่องตัดหญ้า ด้ามเขาสามารถยืดออกได้ยาวถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรนะคะ กำลังมอเตอร์อยู่ที่ หกพัน วัตต์ แบตเตอรี่ หก แอมป์ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ สอง ก้อน หนึ่ง ก้อนใช้งานได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ที่ชาร์จ สายสะพาย ด้ามจับ เอ็นตัดหญ้าพร้อมจาน ใบตัดวงเดือนใบตัดมะละกอ ที่บังเศษหญ้า ประแจสำหรับประกอบ คู่มือและใบรับประกัน เวลาจะประกอบใช้งานก็ง่ายๆนะคะ ทำตามคู่มือได้เลย เวลาจะใส่ใบก็ใช้บล็อกขันน็อตออก เวลาขันก็ให้กดปุ่มนี้ค้างไว้นะคะ เพื่อที่จะล็อกไม่ให้หมุนตามเวลาที่เรา เวลาที่เราหมุน ตัวนี้บอกเลยนะคะเพื่อนๆว่าตัดดีมาก น้ำหนักตัวเครื่องก็ไม่หนักไม่เบามาก กำลังพอดี ประมาณ สาม กิโลกรัม หากสนใจสั่งซื้อดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือดูรีวิวจากคนที่ซื้อแล้ว ได้ที่ลิงก์ที่แปะไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ